รุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง
นี่คือผลิตภัณฑ์ MFA NANO ที่เราจะใช้ในการฉีดพ่นเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยที่เราฉีดพ่นที่เราได้ไปดูมานี่คือผลิตภัณฑ์ของ MFA NANO MFA NANO เนี่ยที่ที่เราจะได้สาธิตกันในวันนี้ที่เราจะเอามาฉีดในในในแปลงข้าวที่มีปัญหานี้ ว่าจะได้ผลอย่างไรว่าจะได้ผลอย่างไร ซึ่งเราได้เคยไปดูมาเนี่ยที่ที่อื่นเขาทำแล้วได้ผลว่าเอามาใส่เนี่ยเราซึ่งเราก็ไม่เชื่อว่ามันจะได้ผลไหมเพราะว่า มัน เมื่อใส่กับเราของของเราเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามันได้ผลจริงหรือไม่แล้วเอามาใส่ของเราจริง แล้วก็ผลออกมาจะเป็นอย่างไร ซึ่ง เรา จะได้พิสูจน์ว่า MFA NANO เนี่ย ที่เราฉีดเนี่ย เป็นที่ ยอมรับ เป็นที่ พื้นที่นาของผมทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสี่ไร่ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ผมเนี่ยจะใช้ MFA NANO เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเพื่อทดลองดูว่ามันจริงหรือไม่แล้วมันจะได้ผลอย่างไรเพียงไหน ซึ่งขณะนี้ก็คือมีปัญหาคือแดงแล้วก็ ข้าวไม่ไม่ไม่โตข้าวไม่โตแล้วทีเนี้ยเราก็จะฉีด MFA NANO เนี่ยดูเพื่อเพื่อพิสูจน์ดูว่าผลิตภัณฑ์ MFA NANO เนี่ยมีคุณภาพเพียงไหน สวัสดีครับ